สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอการให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทาง ไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะ หวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหวยรายวันนะคะ นะจะไปเข้าหวยอะไร อันนี้หมอการก็ไม่ทราบนะคะ นะหมอการเป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้าง หลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ จะไปเข้าหวยอะไรนะ อันนี้หมอการไม่ทราบนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ แค่คู่สองคู่มันก็ไม่เยอะนะคะ โอเคนะคะ มาดูพร้อมๆกัน เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม เป็นเลขอะไรนะคะ เป็นดูซิได้มาแล้ว ศูนย์เจ็ดห้านะคะทุกคน ศูนย์เจ็ดห้านะคะ ศูนย์เจ็ดห้านะคะ ขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ